สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ นำท่านผู้ชมมา รับชมเกี่ยวกับชุดตัวเลขดับนะครับ เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ก็ ชุดนี้ก็จะจัดชุดใหญ่นะครับของแต่ละเจ้าให้ดูนะครับอย่างของแอดนัทนะครับของเล็กแท็กซี่มิเตอร์ ของแอดญ้ออินเตอร์นะครับก็ จะได้รู้ว่าเจ้าไหนให้ตัวเลขอะไรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อบางท่านบางคนถามถึงอยู่ มาเริ่มที่ชุดแรกของแอดนัทครับ ดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้ให้4ดับ อีกสูตรหนึ่งครับดับหลักหน่วยล่างแอดนัทเช่นเคยครับให้ดับ9นะครับ ส่วนชุดตัวเลขดับหลักสิบล่างแอดนัทงวดนี้ให้1กับ4มาดูเลขดับ หลักสิบหลักหน่วยบนครับ วันนี้แอดนัทให้3กับ4นะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบน ทีนี้เลขดับเฉพาะหลักหน่วยบนครับดับเฉพาะหลักหน่วยบนแอดนัทให้3กับ5ดับ ดับเฉพาะหลักสิบบน นะครับแอดนัทให้3กับ1ดับเฉพาะหลักสิบบนนะครับ3กับ1มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยของแอดนัทครับ แอดนัทวันนี้ให้0กับ1นะครับดับหลักร้อยบน ส่วนแนวทางเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเลยนะครับ3หลักเลยของแอดนัทนี่ ให้0กับ4นะครับดับหลักร้อยสิบหน่วยบน มาดูผลงานของเล็กแท็กซี่มิเตอร์บ้างครับ ดับหลักร้อยนะครับงวดนี้ ครับ ให้9นะครับดับหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาให้5ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่าน ส่วนนี้งวดนี้ให้9นะครับดับหลักร้อยบน มาดูเลขดับคู่ล่าง M16 ครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับคู่ล่างก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับคู่ล่าง M16 ให้ 0 0 5 5 1 9 9 1 2 8 8 2 3 7 7 3 4 6 6 4 นะครับ มาดูแนวทางเลขดับหลักหน่วยบนของเล็กแท็กซี่มิเตอร์ครับ ก็เป็นสูตรยกกำลังนะครับ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ผ่านนะครับวันนี้ เนี่ยครับปี63ปี64ยังไม่ผิดนะครับ ดับหลักหน่วยบนงวดนี้ให้6นะครับดับ มาดูเลขดับ แต้ม3ตัวบนครับสูตร 4G วันที่ผ่านมาให้แต้มรวม6นะครับดับก็ ดับนี้ครับเพราะแต้มรวมงวดที่ผ่านมาได้4ครับวันนี้ดับแต้ม3ตัวบนก็คือ4นะครับ มาดูเลขดับหลักร้อยอีกสูตรครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้0ดับนะครับหลักร้อยก็ผ่านงวดนี้ดับหลักร้อยสูตร R2 นะครับให้ตัวเลข9นะครับเป็นจุดตัวเลขดับ วัน1สิงหานี้ มาดูเลขดับคู่ล่างตรงกันบ้างครับ เป็น ชุดนี้เป็นดับแต้มนะครับก็คือแต้มรวม7นั่นแหละครับ10คู่ตัวเลขนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผ่านนะครับ10คู่ตัวเลขนะครับแต้มรวม7กับมี0 7 7 0 1 6 6 1 2 5 5 2 3 4 4 3 8 9 9 8แล้วก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนวันนี้นะครับเลขแท็กซี่มิเตอร์ให้8ดับนะครับ ก็สูตรนี้นะครับปี63ปี64นี่ยังไม่ผิดเลยนะครับ ดับหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับดับ8นะครับคู่ตัวเลขก็มี0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8แล้วก็98ก็มาดูอีกสูตรนึงครับของเล็กแท็กซี่มิเตอร์ครับเป็นดับคู่บนตรงนะครับสูตรดีๆ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ผ่านนะครับ วันนี้ดับคู่บนตรงสูตรดีๆของเล็กแท็กซี่มิเตอร์ให้ชุดตัวเลข0 7 7 0 1 6 6 1 2 5 5 2 3 4 4 3 8 9 9 8ครับเป็น ตัวเลขดับ งวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้ครับของเล็กแท็กซี่มิเตอร์ก็จะมี มาให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะทางเจ้าของผลงานยังทำสูตรไม่เสร็จครับทางช่องถ้าได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมก็จะอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผลงานของเจ้านี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามที่ช่องไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดนะครับถ้าทางช่องลงปุ๊บก็จะมีสัญญาณเตือนเข้าไปท่านจะได้รีบดูรีบนำมาตัดสินใจ มีให้ดูทิ้งท้ายอีกสักหน่อยครับดับคู่บนตรงนะครับ ของ เล็กแท็กซี่มิเตอร์เช่นกันนะครับดับคู่บนตรงนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เจ้าของมั่นใจ มากเลยนะครับชุดรับกินเลยนะครับชุดนี้มี0 0 0 5 1 0 3 6 3 9 5 4 7 0 7 1 แล้วก็ 73มาดูอีกชุดนะครับที่เจ้าของผลงานเล็กแท็กซี่มิเตอร์มั่นใจมากครับคือ ชุดดับแต้ม3ตัวบนนะครับก็ แต้ม3นะครับแต้มรวม3นะครับเจ้าของผลงานรับกินเลยนะครับมั่นใจมาก ก็นี่นะครับเป็นแนวทางของคุณเล็กแท็กซี่มิเตอร์นะครับวันนี้ ดู พอ กระชุ่มกระชวยไปก่อนนะครับเดี๋ยวชุดรวมถ้ามีเวลาก็จะรวมให้ดู ถ้าเวลาไม่มีหรือคลิปมันเยอะก็อาจจะ ท่านผู้ชมก็เอาเฉพาะชุดนี้นะครับไปก็ถือว่าได้ตัวเลขเยอะพอสมควร ครับเดี๋ยวไปดูเจ้าต่อไปเลยครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับเป็นเลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับของ เสือตานะครับ ผลงานก็ มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ก็ถือว่า เดินดีครับนานๆทีจะหลุดครับ ดับหลักสิบ ล่างสูตรนี้เสือตานะครับ งวดที่ผ่านมาให้5นะครับดับวันนี้ให้0ดับ หลักสิบล่าง ส่วนเลขดับหลักหน่วยล่างของเสือตานะครับสูตรนี้ ก็นะครับผลงานเดินดีครับนานๆทีจะผิดนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับวันที่ผ่านมาให้7นะครับดับหลักหน่วยล่างก็ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยล่างเสือตาให้3ดับ ก็มาดู2สูตรรวมกันเลยแล้วกันครับเลขดับหลัก10ล่างเสือตา นะครับสูตรก็ดูดีๆนะครับอันไหนผิดเจ้าของผลงานก็ไม่แก้นะครับเพราะมีกากบาทว่าผิดแล้วก็ลง ประกาศสีแดงนะครับเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าสูตรไม่ได้มีการแก้ไขหรอกครับสูตรก็คือสูตรนะครับก็คือการคำนวณล่วงหน้า ก็ไม่มีใครรู้ครับว่าตัวเลขจะออกอะไรครับทุกคนต่างก็ค้นหาวิธีของตัวเองมาเพื่อจะให้ชุดตัวเลขมัน ที่ให้ไว้นะมันถูกครับอย่างเลขดับมันก็คาดว่ามันจะไม่ออกนะครับอย่างเงี้ย ก็เนี่ยครับดับหลักสิบล่างเสือตา2สูตรนะครับสูตรแรกให้2ดับหลักสิบล่าง สูตรที่2ก็ให้5นะครับดับหลักสิบล่างงวด1สิงหาคม2564นี้ มาดูกันอีกหนึ่งแนวทางครับเลขดับล่าง ดับขาดล่างเลยนะครับของ EQ สั่งครับวันที่ผ่านมาขวามือให้4ดับก็ผ่านนะครับวันนี้ EQ สั่งให้0ดับครับ มาตามต่อครับเลขดับ หลักหน่วยล่างนะครับสูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์นะครับ วันที่ผ่านมาก็ดับหลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลักหน่วยล่างสูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์ให้8 7 3 0 แล้วก็7นะครับมัน มี5สูตรนะครับก็ชนกันที่7นะครับแต่ตัวเลขก็ลงตามสูตรก็มี5สูตรก็5ตัวเลขมี8มี7มี3มี0มี7มาดูกันต่อครับเลขดับหลัก10ล่าง สูตร A แอดญ้ออินเตอร์ครับ ส่วนนี้งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับส่วนนี้ดับหลัก10ล่างสูตร A ญ้ออินเตอร์ให้9 4 8 8 6 แล้วก็3นะครับมีทั้งหมด6สูตรนะครับก็มีชนแค่เลข8ตัวเดียวนะครับก็สรุปได้ดับหลัก10ล่างสูตร A ก็จะมี9มี4มี8มี6มี3ทีนี้ก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนสูตร A แอดญ้ออินเตอร์บ้างครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับ ก็นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับก็ไม่ได้แก้ตัวเลขนะครับ วันนี้ดับหลักหน่วยบนสูตร A แอดญ้ออินเตอร์ให้1กับ4นะครับไม่มา มาดูสูตรครับดับหลัก10บนสูตร A ครับ ของแอดญ้ออินเตอร์ครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลัก10บนสูตร A แอดญ้ออินเตอร์ให้8ให้2ให้4ให้6นะครับดับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับดับ3ตัวบน ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับของแอดญ้ออินเตอร์ครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับแถวข้างบนนะครับ ก็ผ่านนะครับวันนี้ดับ3ตัวบน ตรงโต๊ดนะครับ1 สิงหาคม 2564ครับมีตัวเลขดับ3ตัวบนตรงโต๊ดคือ8 9 7 9 7 6 0 6 3 1 6 9 2 7 5 3 9 2 4 2 1 5 6 3 6 1 9 7 7 0 8 4 7 9 2 1 0 1 3 1 1 4 2 2 5 3 4 7 4 7 1 5 1 8 6 6 9 และก็725มาดูกันต่อครับกับเลขดับ2ตัวล่าง ทั้งไปทั้งกลับนะครับ มี 640B ครับ ชุดนี้จับคู่ให้เลยนะครับของแอดญ้ออินเตอร์ดับ2ตัวล่างไปกลับก็จะมี 6 7 7 6 6 9 9 6 6 0 0 6 7 9 9 7 7 0 0 7 9 0 0 9ครับเป็นเลขดับงวด1 สิงหาคมครับ มาดูกันต่อครับกับเลขดับ2ตัวล่างทั้งไปทั้งกลับนะครับปี 640A ครับสูตรนี้ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ผ่านนะครับแต่ ตั้งแต่ที่ปี 64 มาเนี่ยครับผิด2ครั้งแล้วนะครับสูตรนี้ก็จะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะครับถ้าตัวเลขที่ท่านชื่นชอบอยู่ท่านก็อย่าลังเลครับก็จัดไปครับ ดับ2ตัวล่างไปกลับปี 640A คือ 8 1 1 8 9 2 2 9 0 3 3 0 1 4 4 1 2 5 5 2 3 6 6 3 4 7 7 4 5 8 8 5 6 9 9 6นะครับ มาดูเลขดับหลักร้อยบนสูตร A สูตรนี้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมานะครับ มี 60 นะครับแต่ตัวเลขก็จะเหลือเพียงแค่4ตัวนะครับก็ผ่านนะครับดับหลักร้อยบนสูตร A งวดนี้ ญ้ออินเตอร์ให้ดับ 1 3 3 2 2 2นะครับก็มีตัวเลขแค่3ตัวนะครับก็คือ 1 2 และก็3นะครับเป็นจุดตัวเลขดับหลักร้อยบน สูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์ มาดูเลขดับบนสูตรนี้ครับ ดับทุกหลักบนนะครับของแอดญ้ออินเตอร์ครับงวดที่ผ่านมาให้ 4 ดับผ่านนะครับวันนี้แอดญ้ออินเตอร์ก็ให้ 4 ดับบนเช่นเดิมครับ110หน่วยบนไม่มี 4 อีกสูตรหนึ่งครับ ดับ10หน่วยบนนะครับอันนี้เฉพาะหลัก10หลักหน่วยบนนะครับแอดญ้ออินเตอร์งวดที่ผ่านมาให้7ดับ10หน่วยบนผ่านนะครับ7มาหลักร้อยครับวันนี้ดับ10หน่วยบนแอดญ้ออินเตอร์ให้4กับ7นะครับไม่มาหลัก10หลักหน่วยบน มาดูแนวทางเลขดับล่างกันบ้างครับ ชุดนี้เป็นดับแต้มล่างนะครับแต้มล่างแอดญ้ออินเตอร์นะครับงวดที่ผ่านมาแต้มล่าง7นะครับ แอดญ้ออินเตอร์ให้6 4 1และก็4นะครับก็มีตัวเลขดับ แต้มรวม3ตัวก็มี6มี4มี1ก็ผ่านนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาแต้มรวมคือ7ครับ วันนี้ดับแต้มรวมแอดญ้ออินเตอร์4 0ให้8 2 2 0นะครับก็ชนกันที่เลข2นะครับก็จะเหลือตัวเลขเพียง3ตัวครับเป็นดับก็คือ8 2และก็0นะครับเป็น แต้มรวมล่างนะครับ แต้มดับ8 2และก็0มาปิดท้ายคลิปนี้ครับกับเลขสั่งดับล่างของแอดญ้ออินเตอร์ครับ วันที่ผ่านมานะครับให้1กับ6นะครับก็ผ่านวันนี้สั่งดับล่างแอดญ้ออินเตอร์ให้1กับ4นะครับไม่มา10หน่วยล่างนะครับก็นี่แหละครับ เป็นชุด คลิปวิดีโอเกี่ยวกับชุดตัวเลขดับนำมาฝาก FC แฟนช่องนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาซื้อหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลประจำงวดวันที่1สิงหาคม 2564 สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด คลิปดีๆที่ทางช่องจะลงให้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ รับชมรับฟังครับท่านใดอยากจะได้คลิปของเจ้าไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าทางช่องได้ตัวเลขมาก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูครับเพราะว่าตัวเลขมีหลากหลายสำนักเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าชุดไหนที่ทางท่านผู้ชมชอบเป็นพิเศษนะครับทางช่องก็พยายามที่จะหาลงให้ได้ ครบทุกเจ้าแล้วครับแต่บางที เวลานะครับเนื่องด้วยเวลาเพราะว่าคลิปของเราเป็นคลิปที่ อัปเดตอยู่ตลอดนะครับต้อง ใครอยากได้ชุดไหนนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าทางช่องหาได้ก็จะหาให้ท่านผู้ชม นะครับให้ได้รับชมเพื่อนำไป ใช้ในการ ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ